สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเปรูเดือดจัดจับได้ว่าเมียนอกใจหลังเจอภาพบาดตาปรากฏใน Google Maps เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเปรูเมื่อสามีคนหนึ่งสามารถจับได้ว่าภรรยาของตัวเองนอกใจไปมีคนอื่นจากภาพที่เขาเห็นใน Google Maps ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เป็นกระแสโด่งดังอย่างมากในโลกโซเชียลและสื่อต่างประเทศหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพของคู่รักชายหญิงที่กำลังนอนหนุนตักกันซึ่งภาพที่เห็นก็เป็นภาพจาก Google Maps Street View แต่เบื้องหลังภาพที่เห็นซึ่งถูกถ่ายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2013 นั้นแท้จริงแล้วชายหญิงสองคนที่เราเห็นกลับไม่ได้เป็นแค่คู่รักธรรมดาที่กำลังพลอดรักกันอยู่บริเวณสะพานเปอร์เตเดรอโซฟิโรในเมืองลิมาแท้จริงแล้วมันคือภาพของภรรยาคนหนึ่งกับชู้รักของเธอและมันก็กลายมาเป็นกระแสก็เพราะว่าคนที่เห็นภาพนี้คือสามีของหญิงสาวในภาพโดยเขาสามารถจดจำลักษณะและชุดที่เธอสวมใส่ได้แม่นทั้งนี้เมื่อเขานำภาพที่เห็นในหลายๆมุมไปถามภรรยาแล้วเธอถึงกับยอมรับสารภาพว่าได้แอบนอกใจไปมีคนอื่นจริงและท้ายที่สุดแล้วสองสามีภรรยาก็ได้หย่าร้างกันจากสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก T News ขอบคุณค่ะ